เอาละครับผมกราบสวัสดีทุกท่านกันเลยนะครับอยู่กับผม editty นะ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Blockman Go นะครับผม
เต้นแก้เขินแป๊บหนึ่ง
<laughs> โอเคทุกท่านวันนี้เราเปลี่ยน map หน่อยนะครับปกติเวลาเล่น Blockman Go เนี่ยผมจะเล่นเกมที่มันยิงกันโหดๆนะรอบนี้เรามาแนวใสๆ party street หน่อยนะครับผมเอาละครับแบบนี้ก็เป็น map แนวตามชื่อเลยครับ party street นะครับคุณผู้ชมครับเป็น map ที่จะให้เราเนี่ยเป็นคล้ายๆเด็กข้างถนนทุกท่านอยากทำอะไรก็ทำเลยนะครับผมนี่ฮะเล่นสเก็ตบอร์ด หลีกทางด้วยหลีกทางด้วยผมมารับเด็กหนุ่มตกสเก็ตบอร์ดเกมนี้ไม่ได้มีแค่นี้นะครับผมยังมีการ paint สเปรย์ด้วยทุกท่านครับ feel แบบข้างถนนเลยอยาก paint ตรงไหนก็ paint นี่ครับผม paint ลงพื้นเลย <laughs> แล้วก็จะมีการเก็บพวกสติกเกอร์ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับส่วนการเก็บสติกเกอร์ก็หาได้ตาม map เลยครับทุกท่านตรงนั้นก็ถือว่าเป็นสติกเกอร์อันนึงนะถ้าเกิดเราเดินมาใส่สติกเกอร์ปุ๊บ เราก็จะได้สติกเกอร์ครับผมเกมนี้ไม่ได้มีเท่านี้ครับคุณผู้ชมครับสำคัญของเกมนี้เลยนะที่ผมเห็นนะครับผมก็คือมินิเกมครับทุกท่านครับนี่ครับผมด้านขวาบนเลยก็คือปาร์ตี้เกมนะครับผมจะเป็นแนว squid game เลยทุกท่านจะมีการคัดเลือกคนเนี่ยจาก30 คนคัดเลือกให้เหลือแค่คนเดียวนะครับผมคนที่จะได้เงินรางวัลไปนะเอาละครับเดี๋ยวผมจะทำการไปเล่นมินิเกมก่อนละกันนะทุกท่านนะกดไปเลยครับผมกดเล่นเลยมินิเกมมาแล้วครับคุณผู้ชมมินิเกมครับผมจาก30 คนคัดเหลือคนเดียวครับที่จะเป็นคนที่ได้เงินรางวัลไป <laughs> ไม่รู้ว่าคนคนนั้นจะเป็นผมหรือเปล่านะโอ้พี่คนนี้หน้าตาหล่อเท่มากหวัดดีครับพี่ผมมีชื่อว่าโนบิตะ กูมีชื่อว่าโนบิตูดอ๋อครับพี่ครับ <laughs> ชื่อพี่อย่างเท่นี่ <laughs> เริ่มแล้วครับผมจะสุ่มด่านก่อนนะทุกท่านว่าเราจะได้เจอกับด่านอะไรนะครับเราเจอกับศึกเจ้าป่าครับผม ไปแล้วไปแล้วไปแล้วอันนี้ยังไงเดี๋ยวผมไม่เคยเล่นเลยอันนี้โอ้ยจุ๊บโอ้โหถ้าเกิดว่าเดินบนดินเหนียวมันก็จะติดหนึบไปกันครับผมโอ้ยชุบชุบชุบเราจะเอาเงินรางวัลไปฝากป๊าป๊ากับมาม่า <laughs> ตรงข้างหน้าคือเส้นชัยครับคุณผู้ชมครับเฮ้ยชึบเราได้ที่เท่าไหร่เอ่ยได้ที่6ครับผมรอบนี้เขาคัดเอา24คนทุกท่านแปลว่าจะมี6คนที่ตกรอบครับ โอ้โหตกรอบกันไปเยอะมากครับผม โอ้โหดูตัวเราเต้น <laughs> รู้สึกว่าจะเป็นการวิ่งกระโดดวิ่งข้ามรั้ว100 เมตรโอ้ นี่ครับเขาจะมีการบอกก่อนว่าเราจะเจอกับอะไรนะครับผม3 2 1มาแล้วครับคุณผู้ชมครับรอบนี้คัดแค่16คนผมบอกเลยว่าตอนนี้ผมนำโด่งมากฮัชชึบโอ้โหมีคนวิ่งชนด้วยโนบิตาเนียนเอ๊บเอ๊บนี่ step กระโดดของผมไม่เป็นรองใครแน่นอน ก็เพิ่งพูดอยู่หยอกๆโอเคครับผมโหไอ้ที่หนึ่งทำไมมันเก่งขนาดนั้น ทำไมเขาโดดพลิ้วขนาดนั้นคุณผู้ชมจะถึงเส้นชัยแล้วครับผมจะถึงเส้นชัยแล้วเราได้ที่2ครับผมมาแล้วครับผม มีคนตกรอบไหม โอ้โหตกรอบไปเยอะเหมือนกันนะฮะเนี่ย ว้าวไอ้ผมชอบไปข้างบนว่ะมันเต้นเท่เกิน
Suku.
การจัดส่งสินค้าผมก็จะเดินตามเพื่อนไปแล้วกันนะคุณผู้ชมเหมือนเขาให้เราหลบสินค้าใช่ไหม ลองดูกันนะฮะผมก็ไม่รู้ว่าจะผ่านยังไงเหมือนกันแต่เราจะเอาเงินกลับไปฝากป๊าป๊ามาม่าเฮ้ยมาแล้วฮะมาแล้วฮะเฮ้ยจุ๊บ กระโดดอ๋อ เข้าใจแล้วถ้าเกิดว่าเราหลบไม่ทันเนี่ย เราจะโดนผลักตกลงไปข้างล่างนี้ครับคุณผู้ชมครับเพราะงั้นเราต้องกระโดดหลบให้ทันนะฮึบ โอเค โอ้ยพี่คนนั้นเขาเต้นไปด้วยหลบไปด้วยว่ะเท่เกินเราทำบ้างได้ไหมท่าโปรดของเราอะดึงดึงดึง <laughs> ไปจุ๊บจุ๊บ โอ้ตอนนี้ตายไปแค่2คนเองครับคุณผู้ชมครับ โหตายไปน้อยมากๆเลยนะ มาดูซิเข้ารอบ13คนผู้ที่ตายจะมีใครบ้างโอ้โห3คนครับผม <laughs> เราเต้นท่าอะไรวะนะ หยดน้ำผึ้งครับผมอันนี้ผมเคยเห็นในเกม Fall Guys ครับคุณผู้ชมครับมินิเกมคล้ายๆกันเลยเวลาเราเหยียบเนี่ยแล้วเราก็จะทะลุลงไปด้านล่างด้านล่างเรื่อยๆนะครับผมมาแล้วจ้าฮึบ นี่ไงเล่าถ้าเราเหยียบไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะทำให้เราตกนะครับคุณผู้ชมเราต้องขยับตัวอยู่ตลอดเวลาฮึจุ๊บ โอเคฮะผมจะรักษาระดับไว้ วิ่งไปทางขวาก่อนแล้วกันนะฮึบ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 แล้วค่อยตัดไปทางซ้ายนะครับผม โอเค ผมจะพยายามยืนอยู่บนที่สูงไว้คุณผู้ชม เล่นอันข้างบนไว้ก่อนนะฮะฮึบ ฮึบโอ้ผ่านแล้วครับผม
โอ้ my god
เข้ารอบ8คนทุกท่านตายเยอะมากรอบนี้ ไม่น่าเชื่อฮะโอ้โหล่วงกันเต็มเลย ระวังลาวาที่ปะทุอยู่ใต้ฝ่าเท้าของคุณโอเคครับผมชื่อด่านว่าลาวามรณะครับคุณผู้ชมครับก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแบบนี้ไม่เคยเล่นเลยเพราะงั้นผมจะวิ่งไปทางขวาแล้วกันนะฮึบ ไปฮะอุ้ยคุณผู้ชมรู้สึกว่ารอบนี้คัดเอาแค่คนเดียวครับผมผู้ชนะ ไม่นะผมขอได้ไหมผู้ชนะฮึบ มาแล้วครับผมเฮ้ยชึบโอเค เราจะเป็นผู้ชนะไหมคุณผู้ชมมาดูกันฮะที่หนึ่งตกลงไปแล้วทุกท่านโอเคมาแล้วครับผม เฮ้ยอย่าบอกนะว่าเราจะได้เงินล้านกลับไปฝากป๊าป๊ามาม่าฮึบ เรียบร้อยครับผมโอ้โห
ป๊าป๊ามามาครับผมทำได้แล้ว
เราเป็นผู้ชนะเฉยเลย <laughs> เมื่อกี้เหมือนมีเพื่อนเขาจะชนะนะแต่ว่าเขาพลาดนะครับผมนี่ครับผมราชาแห่งท้องถนนโอ้ชื่อ โอเคโอเคก็เท่อยู่นะฮะอ่าฮะมาแล้วครับผมโหเงินเรามี1,600เลยนะครับทีแรกผมก็นึกว่าได้เป็นล้านนะ <laughs> โอเคป๊าป๊ามาม่าคงบอกเก็บไว้ใช้เถอะลูกนะฮะโอเคครับเดี๋ยวผมจะทำการดูหน่อยซิว่าเงิน1,600มันทำอะไรได้บ้างนะครับร้านค้า อ๋อซื้อสเก็ตบอร์ดได้ครับผมเรามี1,600ใช่ไหมอุ้ยเดี๋ยวซื้อสเก็ตนี้เลยไหม1,500ครับคุณผู้ชมครับฮึบซื้อเลยครับผมว้าวได้สเก็ตบอร์ดตัวใหม่ครับทุกท่านคลิกเพื่อเปิดกล่องชื่อสเก็ตบอร์ดว่าดวงตานรกว้าวตอนนี้ผมลองใช้สเก็ตบอร์ดใหม่แล้วทุกท่านแล้วก็ไต่ไปตามทางได้ด้วยนะฮะนี่ครับผมฟืบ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 อย่างเฟี้ยว รู้สึกว่าไต่ตึกตรงนี้ก็จะไต่ได้เหมือนกันนะคุณผู้ชมครับผมลองไต่ดูแป๊บนึงนะฮึบ ชึบนี่ครับผมไต่แบบเฟี้ยวๆเลยไต่แบบเฟี้ยวๆ เฮ้ยเฟี้ยวไปเป้า <laughs> ตกลงจากตึกโอเคครับทุกท่านครับถ้าเกิดใครอยากเล่นแบบนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับผมแล้วก็เกมนี้สามารถไปโหลดกันได้เลยนะครับคุณผู้ชมสนุกมากๆเลยนะครับ Blockman Go นะดาวน์โหลดได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android เลยครับผมโอเคครับผมคลิปนี้ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับถ้าเกิดใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมกระโดดแบบหล่อเท่
'Cause I'm okay.